ไปดูกันที่บอลอังกฤษกันบ้างตอนนี้ก็เข้าใกล้ของการที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปอีก1ก้าวอย่างเลสเตอร์นะครับตอนนี้เมื่อคืนนี้ก็บุกไปเอาชนะซันเดอร์แลนด์ได้2-0ครับเป็นช่วงของท้ายฤดูกาลแล้วในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเล็กๆอย่างเลสเตอร์ซิตี้ที่มีเจ้าของเป็นคนไทยครับเมื่อวานนี้ก็บุกไปเยือนแมวดำซันเดอร์แลนด์อันดับ 18 ของตารางที่สนามสเตเดียมออฟไลท์ครับปรากฏว่าเป็น 2 ประตูจากดาวซัลโวประจำทีมเจมี่วาร์ดี้ครับเหมายิง 2 ลูกในช่วงครึ่งหลังนาที 66 และทดเวลาบาดเจ็บครับก็ทำให้เลสเตอร์นั้นเก็บ 3 แต้มเพิ่มได้ตอนนี้มี 72 คะแนนเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ 5 นัดทิ้งห่างรองจ่าฝูงอย่างสเปอร์อยู่ 7 แต้มมีโอกาสสูงมากในการคว้าแชมป์เป็นครั้งแรกของสโมสรนะครับหลังจบเกมคลาวดิโอ รานิเอรีกุนซือของทีมเลสเตอร์ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ายังไม่อยากให้ลูกทีมคิดถึงเรื่องแชมป์เพราะว่าตอนนี้นั้นพวกเขายังไปไม่ถึงตอนนี้ครับสำคัญสุดก็คือการเล่นอย่างมีสมาธิและเล่นอย่างแข็งแกร่งต่อไปก็เป็นการออกมาเตือนลูกทีมแต่เมื่อคืนนี้หลายคนเห็นน้ำตาของรานิเอรีแล้วถือว่าปลาบปลื้มมากๆกับฟอร์มของลูกทีมเมื่อคืนนี้ครับ ผลการแข่งขันอีกหนึ่งคู่เมื่อคืนนี้ครับเป็นการแย่งชิงตำแหน่งแชมป์เหมือนกันอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์รองจ่าฝูงเปิดไวท์ฮาร์เลนครับก็ไล่ถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปขาดลอยครับ 3-0 จากเดเล่อาลีนาที 70 โทบี้อันเดอร์เวเดลนาที 74 และเอลิกลาเมล่านาที 75 ครับ 5 นาทียิงถล่มถึง 3 ลูกครับก็เป็นฟอร์มอันร้อนแรงของไก่เดชทองด้วยตอนนี้เก็บ 3 แต้มตามหลังเลสเตอร์อยู่ 7 แต้มเท่าเดิมและเหลือการแข่งขันอีก 5 นัดด้วยกันครับผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ทั้งหมด 3 คู่ครับซันเดอร์แลนด์พ่ายเลสเตอร์ 2-0 สเปอร์ถล่มแมนยูไนเต็ด 3-0 และลิเวอร์พูลครับก็เปิดบ้านถล่มสโต๊กขาดลอยเหมือนกัน 4-1 ครับ 7 แต้มของเลสเตอร์ก็ถือว่ามากพอสมควรกับการเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ 5 นัดนะครับแต่ว่าอย่าประมาทเด็ดขาดเพราะว่าโปรแกรม3นัดสุดท้ายนั้นต้องเจอกับทีมถือได้ว่าเป็นทีมใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเชลซีหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถือว่าต้องเก็บแต้มลุ้นแชมป์กันต่อไปห้ามประมาทเด็ดขาดกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับ